ครับสวัสดีพี่น้องจ๋า FC แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ลำเพลินโชว์ Official อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับมื้อนี้ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเฮาก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ หน้างานณโรงเรียนบ้านนาโพธิ์ใต้ โอ้ไปยังไงอลังการเลยพี่น้อง เห็นชัดแจ๋วทุกคนเลยนะครับ โอ้พระเอกฮอตดีพระเอกท็อปพระเอกโจ <laughs> นางเอกก้อยนางเอกปอมแปมนางเอกติมนะครับ โรงเรียนบ้านนาโพใต้ ตำบลนาโพกลาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เราก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยเมื่อคืนนี้เราทำการแสดงอยู่ที่อำเภอ เมื่อคืนนี้ทำการแสดงอยู่อำเภอนั่นแหละก็คือลืมแต่ครับวันนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วหน้างานพ่อค้าแม่ค้าคือลงไว้แถะพี่น้อง หลังจากเมื่อคืนเราทำการแสดงที่อำเภอเดชอุดมนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้ว เป็นงานพ่อการชัยนะครับ การชัยวิไลศิลป์เพิ่นเป็นเจ้าภาพวันนี้เป็นแสดงที่โรงเรียน เป็นผ้าป่านะครับ โรงเรียนผ้าป่าโรงเรียนหาเงินมาสร้างอาคารเรียนหรือว่าสร้างอิหยังจักอย่างหนึ่งนี่แหละอยู่ในโรงเรียนเนาะเป็นศิษย์เก่าเฮ็ดผ้าป่ามาก็สิประมาณนี้ล่ะ แล้วก็ได้นำหมอลำใหญ่มาลงให้พ่อแม่พี่น้องเราได้เบิ่งแล้วก็เก็บบัตรซอยกันนะครับ คาดว่าสิเป็นงานใหญ่พอสมควรอยู่นะฮะพ่อการชัยก็เป็นตัวตั้งตัวตีเป็นตัวหลักในการจัดงานในการบอกกล่าวเล่าสิบให้พ่อแม่พี่น้องศิษย์รุ่นเดียวกันหรือว่าคนบ้านเดียวกันนะสนามกีฬาโรงเรียนเลยนะครับ กว้างพอสมควรแต่ว่าแดดจัดขนาดพี่น้องโอ้โหแดดร้อนอย่างนี้ กลางคืนนี่สิบ่เหงื่อแตกเหงื่อยังมันนะช่วงนี้แดดจัดมากเลยนะครับ มาถึงแล้วพี่น้องนี่แหละทีมงานของเฮากะยังไม่ได้ลงเวทีเลยนะครับรถเครื่องเสียงเวทีรถทีมงานของเราก็ทยอยกำลังมาถึงกัน ยังไม่ถึงดีทุกคันเลยนะฮะมาถึงบางส่วนมาถึงครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้องนะรถเครื่องเสียงรถเวทีรถจอ LED รถประดับ ก็มาถึงประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะอยู่ประมาณ 2 4 6 8 10 คันเหลืออีกอยู่ประมาณ 8-9 คันนะครับที่ยังประมาณที่มายังบ่ถึงก็ทยอยกันมานะครับ ตามกลกันมานี่แหละเพราะว่าเมื่อเช้านี้เฮาทุกระบบแล้วเฮาจังได้ออกพร้อมกัน รถแม่ครัวก็มาถึงแล้วนะครับต้องไปหาหม่องอยู่หม่องเซาหม่องนอนซะก่อนพี่น้องนะ แดดจัดมากเลยนะครับร้อน เข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ นะครับ แต่ว่าทางนี้ก็คือสิบ่ทันมีพายุมีหยังดอกติเพราะว่า บ่ทันมีข่าวนะครับเมื่อวานนี้พายุเข้าทาง อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูพู้นอยู่ทางอีสานเหนือพู้นเนาะ ทางนี้ก็ปลอดโปร่งโล่งสะดวกนะครับ แต่ว่าอากาศนี่ สุดแสนจะร้อน โรงเรียนบ้านนาโพใต้เด้อพี่น้องนาโพใต้ตำบลนาโพกลาง บ้านเพิ่นสิมีนาโพเหนือนาโพกลางนาโพใต้ สามบ้านเรียงกันเลยอยู่นำกันนี่แหละเป็นตำบลเดียวกัน แต่ว่าขึ้นตำบลนาโพกลาง บ้านพ่อกรรชัยบ้านพ่อกรรชัยอยู่ตรงไหนก็ยังไม่รู้นะครับมาฮอดแล้วกัน ฮอดโรงเรียนกับเข้าหน้างานเลยนะครับก็น่าจะอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ บ่รู้ว่าอยู่ไสบรรยากาศชัยเอ้ยมาหาเอาลูกเอาหลานไปหากินข้าวกินน้ำเด้อ หาหม่องหลับหม่องนอนเด้อว่าซั่นก็ สิพากันนอนอยู่ในโรงเรียนนี่ล่ะติ รถบัส3คันก็มาถึงหมดแล้วนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับงานสำหรับโรงเรียนเป็นงาน ศิษย์เก่า เฮ็ดผ้าป่ามาโรงเรียน เอาหมอลำใหญ่มาลงที่โรงเรียนแล้วก็ เก็บบัตร ขาดเหลือจังใดเพิ่นก็สิได้ นำเงินเข้าโรงเรียนเพื่อจะ มีจุดประสงค์ สร้างอาคารเรียนหรือว่าอาคารอะไรในโรงเรียนนี่ล่ะ โอ้ยแดดมันคือแดดคักแดดแน่แต่อีพ่ออีแม่เอ้ยสิอยู่จังใดล่ะบัดนี้ ไปหาที่หลับที่นอนใต้อาคารเรียนนั่นแหละครับ ตอนนี้ศิลปินบางส่วนก็เดินทางมาถึงแล้วครับอู้รถพระเอกฮอตดี้ จอดอยู่ใต้ห่มไม้ใหญ่พุ่นพี่น้อง พระเอกฮอตดี้นางเอกป๋อมแปมเขาจะมีรถส่วนตัว เขามาถึงเขาก็จะหาที่หลับที่นอนก่อนเพื่อน พระเอกฮอตดี้มันก็มีรถ เป็นบ้านมีบ้านเป็นรถเนาะมันก็นอนได้หันสำบายดีนะครับเปิดแอร์นอนเย็นฉ่ำพุ่นละ ร้านค้าร้านขายพ่อค้าแม่ค้าก็กำลังมาพี่น้องกำลัง เข้าพื้นที่ตั้งร้านค้ากันแล้วนะครับ แล้วก็รถ ทีมงานของเฮาก็ทยอยกันเข้ามา อาจสิได้ไปหากินข้าวซะก่อนยังสิไปนอนต่อ ก็เลยเก็บบรรยากาศนะครับมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เฮาทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลินโชว์ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้นะพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผู้ใดที่บ่ทันติดตามเนาะ FC ของศิลปิน FC ขององค์กรเฮานะครับหรือว่าสิเป็น FC ภายนอกที่ได้ติดตามรับชมทางช่อง มาโดยตลอดนะครับที่ยังไม่กดติดตามฝากนำแน่พี่น้องกดติดตามไว้ถ้าเกิดใครกดติดตามไม่เป็นก็ให้ลูกให้หลานหรือว่าให้คนข้างๆ ให้เพื่อนฝูง กดติดตามให้ก็ได้เอ้ยมันติดตามหม่องใดฝากติดตามเพิ่นแน่ว่าซั่นเบิ่งคลิปเพิ่นแล้วมันสิได้บ่พลาด จะได้ไม่พลาดความเคลื่อนไหวนะครับต่อไปเฮาไปเล่นอยู่ใดไปแสดงอยู่ไส มันก็สิได้บ่พลาด นี่แหละโรงเรียนบ้านนาโพนะครับมาถึงแล้ว อำเภอโขงเจียมสุดเขตประเทศไทยอยู่หม่องนี้ผู้ใด ที่เดินทางมา วันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับ ต่างมาเที่ยวพี่น้องไปหาเที่ยวผาแต้ม มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับอำเภอโขงเจียมผาแต้ม มีตลาดอินโดจีนมีตลาดไทยลาวมีตลาดหยัง เขื่อน แล้วก็ริมแม่น้ำโขงนี่มีหม่องเที่ยวหลายนะฮะ ขึ้นชื่อเลยก็คือ ผาแต้มนะครับผาแต้มก็ เป็นหน้าผาที่มันอยู่ติดกับแม่น้ำโขงแล้วก็มีรูปวาดของ มนุษย์โบราณตั้งแต่ยุคหิน นะครับ อยู่ สิติดอยู่นำผนังถ้ำผนัง หน้าผานะครับ ผมก็เคยไปอยู่หลายเทื่ออยู่สำหรับ ไปเบิ่งภาพวาด มนุษย์โบราณยุคหิน ครับอยู่ผาแต้ม มีหลายหม่องนะครับที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว มาเที่ยวแล้วก็มาฟังหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาช่วงแลง นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องจ๋าฮอดจอดถึงแล้วมาฮอดจอดถึงแล้วสำหรับโรงเรียนบ้านนาโพไต้ตำบลนาโพกลางอำเภอโขงเจียมบ้านพ่อกานต์ชัยนะครับ ยูทูบเบอร์ดัง เป็นเจ้าของพื้นที่นะฮะ คลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องจ๋าสวัสดีครับ